สบายดีเด้อน้องนุ่น โอ้ยแม่ค้ามื้อนี้ก็เป็นแม่ค้าอีกแล้วเนาะ
แม่น
คือเอาเงินให้เมื่อวานนี่ไปซื้อแล้วบ่
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วบ่สอบหนึ่ง อืมซื้อสอบหนึ่ง เดี๋ยวสิถามคืนก่อนผู้ใหญ่เพิ่นโทรมาคืนนี่น่ะสรุปแล้วนะมีจักคนอันกินข้าวในเฮือนนะ ร้านนี้เด็กน้อยนี่สี่บ่
โดย
สี่ห้าถึงน้อง หกหกนี่ถึงไอ้เขยเจ็ดถึงเมียเพิ่น
แม่น
แปดพ่อเก้าแม่ สิบอ้ายอีก
อันสิบเอ็ดผู้อยู่
สิบ
คุกเด้
เอ็ดผู้อยู่ในคุกอีกพี่น้องเอ้ย
แม่น ผู้อยู่คุกก็ต้องได้ส่งข้าวส่งน้ำคือกัน
และผู้ที่หับภาระก็คือ
เอื้อย
หมักไหม้แผงหมักไหม้แผงนี้
โดย แม่น
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง เบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ย เบิดสุหมองสุบอนพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็อยู่ทาง ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องของ ตุสิทธิ์ปันสุขอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ตุสิทธิ์ก็อยู่ทาง ตลาดเด้อพี่น้อง ทางตลาดเซโนพี่น้องเอ้ย หรือว่าตลาดใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตลาดใหญ่ตลาดเช้าเนาะตอนเช้าพี่น้องแหละซีแมนอยู่ตลาด อยู่นี่เนาะเป็นเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตนะพี่น้องเนาะอันนี้คือตลาดเช้าแหละ สิมาขายอยู่นี่และตลาดแรงและแมนซี อ่าพอสิย้ายไปอยู่พูนทางพูนก็จะประมาณอยู่ถึงอยู่ประมาณสี่ลักหมดพี่น้องหรือว่าสามลักเลยแหละ จากตลาดเช้าไปพี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้กับตุชิดก็ได้อ่า แวะเวียนมาพี่น้องเนาะหลังจากไปหาน้องไอเดียมาก็เลย แวะมาหาน้องนุ่นพี่น้องเลยเนาะ แวะเวียนมาหาน้องนุ่น เนาะอันนี้ก็คือห้านของ น้องนุ่นเพิ่นที่ว่า เพิ่น ขายตอนเช้าพี่น้องเลย โอ้มีฮอตแบะเนาะตลาดนี่ก็เลี้ยงแบะพี่น้องเลยเนาะ อันนี้ก็คือ น้องนุ่นก็คือมาขายซอย ทางอ้ายเคยเพิ่นกับเอื้อยเพิ่นเนาะบริเวณห้านน้องนุ่นเองเด้อพี่น้องก็คือ ห้าน อ้ายหันเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อน้องนุ่น โอ้ยแม่ค้ามื้อนี้ก็เป็นแม่ค้าอีกแล้วเนาะ ตลาดเช้าแต่ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะน้องนุ่น
เด็ก แม่น
กินข้าวหรือบ่
กินแล้ว
โอ้ได้ยังกิน
อ่า กินกับข้าวผัด
ข้าวผัด โอ้ได้กินข้าวผัดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ขายดีอยู่บ่ตอนเช้านี่
พอได้ขาย
พอได้ขายอยู่เนาะ
โดย
ตอนน้อยก็ย้ายไปตลาดแรงบ่
แม่น
อืม
เริ่มละเริ่มสิได้เก็บละ
โอ้แบบว่าคนเริ่มจางมาซะเนาะเด็กพี่น้อง
แม่น
โอ้ยแต่ว่าช่วงเช้านี่คนสิหลาย รถนี่สิจอดอยู่นอกพี่นะพี่น้องรถนี่ จอดเด็กบ่แต่ละห้านก็เริ่มพากันเก็บเบิดแหละ เก็บเลยก็ห้านใกล้ๆนี่ก็ย้ายไปคือกันบ่
เอ่อแม่น ง่าย
พากันลงไปขายอยู่ตลาดแรงเบิดเนาะ
ตลาดแลงแม่น
อืมยังไง ไปได้เมื่อยอยู่บ่มื้อนี้
เมื่อยเพราะว่าไปเฮือนดีมาแล้วก็
เมื่อย
มาต่อตลาด
โอ้เพื่อนดีนี่ก็คือ
เฮือนน้าบ่าว
งานศพมาแหละพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่ใกล้เพื่อนน้องนุ่นเนาะ
อืม
อยู่ทางทางเข้าเพื่อนน้องนุ่นพี่น้องเลย น้องนุ่นก็เลยได้ไปช่วยเพิ่นบ่ เพิ่นส่งแล้วบ่เพิ่นเพิ่นเอา
ไป ส่งมื้อนี้ส่งแล้ว
ส่งมื้อนี้
แม่น
เอาไปเผาเลยเนาะ
แม่น
พี่น้องเลยเนาะก็เลยน้องนุ่นก็บ่ได้พักผ่อนมาขายเครื่องต่อเลย เนาะ สู้ๆเนาะไอ้ก็เลยไอ้หักมาแต่เวียกก็เลยลงมาแวเบิ่ง มาแวดินน้ำมื้อนี้ก็ได้
โดย
สิมาแวทำ เป็นน้อยนึงแล้วก็สิเมื่อพักผ่อนคือกันมื้อนี้ไอ้ก็เมื่อย คือการอากาศมันเนาะมันหนาวๆ
แม่น
มันฝนตกร้อนๆหนาวๆอยู่มันก็เมื่อย ก็สิพักผ่อนน้ำหั่นแหละ ถามเรื่องน้อยนึงพี่น้องเอ้ยสิมาถามน้องนุ่นเรื่องเป็นได้ได้โอ้ได้ล้มกะ มีผู้คือๆอยู่บ่
มีอยู่
มีอยู่ แต่การล้มไปก้อนอะไรเนาะ
โดย
อากาศยังบ่ฮอดทิศซ้ำเนาะ
แม่น
อืม แต่มีเวลาล้มในช่วงใดน้องนุ่น
เอ่อช่วง หกโมงนี่อาจสิเก็บร้านเมือเรือนก็ต้องได้เฮ็ดกินอาบน้ำกินข้าว ช่วง แปดโมง ช่วงแปดโมงนี่
โอ้ มีหนุ่มทางไหนแน่ หนุ่มไทยบ่
คนไทยก็มี
หนุ่มไทยก็มี อ๋อเพราะว่าครับบ่เสียหายเนาะพี่น้องน้องนุ่นก็ต้อง ลมลมเบิ่งเนาะ เพราะว่า ต้องเลือกผู้ที่ว่าสิหับ หับเอาได้เนาะแล้วก็หับฟังน้องนุ่นได้พี่น้อง
โดย
เพราะว่าน้องนุ่นก็เป็นคนที่ว่า เวลาน้อยบ่
แม่นแล้วเนาะ
มีแต่ช่วงตอนแรกนี่บ่
แม่น
สมมุติตอนตื่นเช้ามานี่ ได้เฮ็ดหยังแหน่น้องนุ่น
ตอนเช้าอ่ะ ลุกมาก็นึ่งข้าว
นึ่งข้าว นึ่งข้าวเฮ็ดกินบ่
แม่นส่งหลาน
โอ
เฮ็ดกินส่งหลาน
้ส่งหลาน
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
แม่น
ยามนี้บ่ได้พักบ่
เอ่อเพราะว่าอนุบาลนี่
โอ้อนุบาลนี่เพิ่นเรียนตลอด
เรียนพิเศษ แม่นเรียนพิเศษ
อืมเป็นเป็นพิเศษเลย
เพราะเด็กน้อยกำลังพัฒนา
โอ
ก็เลยอยาก้ให้เพิ่นไป
หลานนี่คือลูกของอ่าสาปูนาบ่
อันเป็นลูกของอัน
ของสาวขาว
แม่นของเอื้อยขาว
โอ้ให้เป็นคนส่ง ส่งหลานเฮียน
อันเอื้อย
ไอ้ปู
เอื้อยผู้
เฉพาะเพิ่นจังหวะภาระเพิ่นหนักเนาะพี่น้อง ไอ้ปูเป็นคนส่งจากคนน่ะนะ
เอ่อ สาม
สามคน
รวมถึงลูกตัวเอง
สี่ของถึงลูกเพิ่น อืมเฮียนนำกันแล้วบ่สี่คนนี่
แม่น
ไปแล้วได้สองลบ
โอ้อัน
ไปส่ง
ตัวเรียนพิเศษนี่มีแต่ผู้น้อย
โอ้
แต่ว่าจักหน่อยก็เปิดเทอมแล้วพวกเอื้อยอ้ายเพิ่นก็สิได้ไป
อืมแบบเฮียนชั้นประถมชั้นหยังอะเนาะ
แม่น
แต่ว่าคือส่งเสียนี่คือไอ้ปูนาผู้เดียวเลย
แม่น
อืม เพราะว่า ไปข่าวเพิ่นกา เพิ่นก็บ่มีเนาะ
แม่น
คือว่าได้ยินข่าว อ่าข่าวข่าวกับข่าวบ่ดีหลายอย่างเนาะ คือว่าเมื่อก่อนก็อาศัยใช้ไฟน้ำข้างเฮือนบ่
ใช้ไฟใช้น้ำ
ใช้ไฟใช้น้ำแต่ปัจจุบันนี้เพิ่นบ่ได้ให้ใช้น้ำบัด
แม่นตัดตัดไฟตัดน้ำ
โอ้ อ่าทุกข์เท่าใดแห่งซ้ำเนาะพี่น้องกันเนาะ
แม่น
นี่คืออ่ะสิ อธิบายให้พี่น้องฟังเนาะว่าไปอ่านคอมเมนต์บางคอมเมนต์ก็ ก็บ่บ่อยากงามปานใดแต่ก็เฮาก็เฮาก็ เข้าใจเนาะว่ามันเป็นสิทธิของไผของมันเนาะอยากคอมเมนต์แต่สิอธิบายฟังว่าคือยัง คือน้องนุ่นมาขายนี่โดยพี่น้องมาขายนี่บ่ได้แม่นของน้องนุ่นเนาะ
แม่น
เป็นของไผน้องล่ะ
เป็นของเอื้อย
ของเอื้อยกับของพี่อ้ายเนาะ
แม่น
และกาบัดนี้คือน้องนุ่น น้องนุ่นมาขายนี่ก็ แต่แล้วแต่เนาะแล้วแต่เอื้อยกับอ้ายเพิ่นสิเอาเงินให้แม่นบ่
แม่น
อืมและ เอื้อยเพิ่นเอาเงินให้กะน้องนุ่นก็เลยเก็บไว้
แม่น
เก็บไว้คือเมื่อก่อนตอนที่อ้ายยังบ่ได้ อ่ามาหาน้องก็เก็บไว้ จ่ายโทรศัพท์บ่
แม่น
จ่ายโทรศัพท์จ่ายส่วนตัวของตัวเอง ถามว่าหลายอยู่บ่ ถามว่ามันหลายอยู่บ่ถามอันหลายอยู่บ่ที่เอื้อยเอาให้
หลาย
หลายเนาะ
แม่น
แต่ได้โฮมไว้นี่พี่น้องไอ้ถามว่า แล้วก็บัดนี้ ภาระโอ้ถือว่าหลายเนาะเอื้อยเจ้าเนาะ
แม่น
ถึงส่งหลานอีก มาซื้อเข่าด้วยเนาะ ซื้อเข่าแต่ละเดือน
ก็เอื้อยคือเก่า
เรื่อยอีกอ๋ออันหมักไม้แพงนี่นี่บ่
แม่น
อืมขอให้ขายดีๆเด้อเนาะขอให้เจ้าได้ขายแบบขายรับขายดีนะบ่แม่นว่าขายดีๆขายบ่ให้ไปบ่แม่น
โดย
ขายแบบว่าขอให้ขายดีทุกมื้อเนาะ อืมถึงเลี้ยงถึงอันอันพาแม่ พาแม่พาพ่อไปอัน ต่อยากอะรายได้จากตรงนี้
แม่น
โอ้ อ่าเนาะพี่น้องเอ้ยก็ตุสิทธิ์กะสีมาถ่ายทำเนาะก็สิแจ้งรายละเอียดอีกว่า อืมโอ้ย บางคนก็ว่า เพิ่นพอมีพอกินอยู่มันก็แม่นอยู่พี่น้องแต่ก็อยากแบ่งแบ่งเบาภาระเพิ่นได้ ก็แบ่งคือมาไทยหลักๆก็ที่แรกอาจจะมาช่วยน้องนุ่นนี่แหละเพราะว่าน้องนุ่นเพิ่นเพิ่นก็เปิดใจ เปิดใจแล้วก็ เพราะว่าน้องเพิ่นยังบ่ได้มีหยังแต่เรียนจบมาก็ยังบ่มีหยัง ซ้ำบ่นำน้องก็เป็นหนี้เอื้อยเอื้อยเพิ่นน่ะสิบล้านเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บางทีอ่าก็น้องสิเปิดใจมันอาจจะเจอผู้ชายที่ดีๆนั่นแหละเนาะ ที่เพิ่นพร้อมจะ support แล้วก็ ช่วยเหลือแล้วก็ส่งเสียน้องก็บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพราะว่า ผู้หญิงเฮาเนาะก็ต้องอยากเจอคนที่ดีๆแล้วพร้อมที่จะจะดูแลเฮาได้แหละเนาะน้องเนาะ
โดย
บ่มีไผเอาดอกสมมุติขี่ม้าขี่กาวเนาะ
<laughs>
ล่อก็มันก็กินบ่ได้เด้ขี่ม้าขี่กาวอัน หาเงินหาคำก็บ่เป็นเนาะเอาบ่แบบน่ะหักล่อเด้
บ่ บ่เอา
บ่เอา <laughs> อ่านมันก็บ่แปลกได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแต่บางคนก็ยังมาติแต่ว่าคือหลักๆก็อยากให้น้องนุ่น ได้มีอ่า นั่นมีนี่เป็นของตัวเองพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางอ้ายเพิ่นสบายดีเด้ออ้ายเด้อ อันนี้ก็คือหมู่ของของอ้ายตุสิทธิ์เองแหละพี่น้อง เพิ่นเป็นอ่า เพิ่นเป็นผู้เบิ่งเบิ่งรถอยู่ในตลาดนี่แหละ เพิ่นก็ย่างมาเจาะว่าน้องเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ ลมผู้สาวบ่เรือนอันใดเพิ่นสิว่าเลย อ่าเนาะจากฮอดฮอดใส่แล้วเออฮอด เข้าบัดนี้เนาะฮอดฮอดเข้าพี่น้องเอ้ย อ่า เอื้อยก็เป็นคนชื่อเนาะ
แม่น
คือเอาเงินให้เมื่อวานนี่ไปซื้อแล้วบ่
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วบ่สอบหนึ่ง อืมซื้อสอบหนึ่ง เดี๋ยวสิถามคืนก่อนผู้ใหญ่เพิ่นโทรมาคืนนี่น่ะสรุปแล้วนะมีจักคนอันกินข้าวในเฮือนนะ ร้านนี้เด็กน้อยนี่สี่บ่
โดย
สี่ห้าถึงน้อง หกหกนี่ถึงไอ้เคยเจ็ดถึงเมียเพิ่น
แม่น
แปดพ่อเก้าแม่ สิบอ้ายอีก
อันสิบเอ็ดผู้อยู่
สิบ
คุกเด้
เอ็ดผู้อยู่ในคุกอีกพี่น้องเอ้ย
แม่น ผู้อยู่คุกก็ต้องได้ส่งข้าวส่งน้ำคือกัน
และผู้ที่รับภาระก็คือ
เอื้อย
หมักไหม้แผงหมักไหม้แผงนี้
โดย แม่น
อืม กาคือต้นทุนเพิ่น ที่มาที่ไปต้นทุนเพิ่นในเมื่อก่อนนี่เพิ่นกะ หามา จากเพิ่นไปทำงานนะบ่อ่า
แม่น
เพราะว่าอ้ายเคยเพิ่นกับเอื้อยเพิ่นนี่เป็นคนดูมันพี่น้องเนาะ และ ชวนกันไปทำงานอยู่กรุงเทพเนาะ
โดย
แล้วก็เลยมีทุนมาตั้งห้านตัวนี้
แม่น
แต่คันลำพัง อ้ายเจ้ากับเอื้อยเจ้านี่พี่อ้ายกับเอื้อยเจ้านี่คันบ่มีคันเพิ่นอยู่แต่ครอบครัวเพิ่นนี่ เพิ่นก็มีแท้เนาะ
แม่น
แต่ตอนนี้ก็คือคันว่ามีมีผู้ใหญ่ซอยมากอะเจ้าแบ่งเบาภาระให้เอื้อยบ่ซอยเอื้อย
ช่วย
และผู้ใหญ่เพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นนี่ก็อยากอยากเห็นน้ำอยากเห็นนั่นอยากเห็นหลานเจ้า
อืม
อยากเห็นหลานที่ที่เจ้าเอามาเลี้ยง
โดย
เอามาเบิ่งหั้นนะเพื่อว่าเพิ่นสิซอยอหย่างได้เด็กน้อย
โดย
เพราะว่าเด็กน้อยนี่กำลังมีอนาคตได้พี่น้องเนาะคือว่าคอยไปสัมภาษณ์ชุดก่อนนะอ่าผู้ผู้หนึ่งว่าอยากได้รถถีบคือว่าอยากได้รถถีบขี่ไปโรงเรียนอืมเพิ่นจะขี่ไปโรงเรียนเองเพิ่นแต่คือปัจจุบันบ่มีกะน้องเป็นคนไปส่งบ่
แม่น
อืม
ไปส่งก็ยากรถคือเก่าเพราะว่าเป็นรถจักรของเอื้อยก็เอื้อยต้องได้ใช้
อืม
อันนี้เอารถจักรเอื้อยมาใช้เอื้อยก็บ่มีรถ
อืมอ่ะเพราะหลักๆก็ก่อนสิเพิ่นให้ใช้กะย้อนว่าขายเครื่องขายของซอยเพิ่นแน่แหละพี่น้องแบ่งเบาคันว่าตั้งน้องนุ่นสิเอาไปเวียกเจ้าของรถน้องนุ่นก็สิบ่กล้าเอาไปบันไดเลยเนาะเพราะว่าเป็นรถเอื้อยรถอ้ายพี่น้องเลยอืมก็อยากให้น้องนุ่นคือปัจจุบันนี้สรุปอีกเทื่อนึงก็คือน้องนุ่นนี่ยังบ่ได้มีหยังเป็นของตัวเองเนาะ
แม่น โดย บ่มี
มีแต่ใบปริญญาที่เรียนมาเนี่ยเนาะ
แม่น <laughs>
แต่มันอีกอย่างหนึ่งก็มันเป็นความภูมิใจพี่น้องกับยามันก็ถือว่าคนในเฮือนเบิดเฮือนจักคนก็เจ็ดคนบ่
เอ่อเจ็ดคน
มีแต่น้องเฮียนจบผู้เดียว
แม่น
เฮียนจบกันย้อนนั้นเอื้อยเพิ่นทุ่มให้น้องทุ่มให้ตอนนี้ก็ยังยังเป็นหนี้เอื้อยอยู่เท่าไหร่
เอ่อยังแปดล้าน
แปดล้านนะพี่น้องขนาดว่าเป็นหนี้เอื้อยแล้วก็มาลงมาขายนี่ก็เอื้อยก็ยังเอาเงินให้แต่ละมือพร้อมอีกถ้าสมมติว่าคือน้องไปไทยไปยังนี่บ่เคยไปเนาะ
แม่น แม่น
กะว่าคันคิดจะไปอยู่บ่
คือจะไปก็เป็นห่วงพ่อแม่เพราะว่าเราบ่เคยห่างพ่อห่างแม่
อืมแล้วก็ภาระเนาะหลานเนาะเต็มเฮือนเนาะคันสมมุติไปนี่เอื้อยแห้งนักเลยบ่
แม่น แม่น
เอื้อยกับพี่อ้ายนี่
แม่น
สมมุติบางเทื่อหลานน้อยบางเทื่อเขาอยากสอเนาะ
แม่น
ยามเขาอยากสอพี่น้องเด็กน้อยยามเทื่อยามเขาบ่สบายมาหยังเนาะ
แม่น
คือหลานนอนนอนนำไผนอนเจ้าบ่
นอนแม่นนอน
อืมจักคนนอนนำน้องนุ่น
เอ่อสาม
สามคนโอ้หลานผู้ที่พ่อเพิ่นนั่นโชว์น่ะบ่
แม่น
พ่อเพิ่นป่วยฮะพี่น้องอืมขนาดเอามายังบ่เบิดได้นี่เนาะ
แม่นยังอีกสองคน
ยังอีกสองคนแต่เอื้อยผู้ชื่อข่าวนะเพิ่นเกรงใจเนาะ
แม่นเพราะว่าผู้ใหญ่เด้อพู้นน่ะ
เกรงใจอันลุงเพิ่นนี่แหละพี่อ้ายเพิ่นนี่แหละพี่น้องนะแต่พี่อ้ายก็เราเราก็จมให้อยู่บ่
บ่
บ่เคยจม
โดย
เฮ็ดแต่เวียกสู้แต่งาน
โดย
เนาะ พี่น้องเลย ให้ใดก็ ให้กับเป็นกำลังใจให้คือเก่าเนาะ
โดย
บอกก็ฮู้จักกันแต่ดนแหละพี่น้องครับพี่อ้ายเพิ่นนี่ สมัยเฮียนนำกันพุ่นแหละ ทำสมัยทำเฮียนนำกันเนาะ ฮู้จักกันมาตั้งโดน หลายปีสิบกว่าปีแหละพี่น้องเอ้ยสมัยเฮียนมัธยม ก่อนสิฮู้จักอันน้องนุ่นนี่ก็ ทั้ง พี่อ้ายเพิ่นนี่แหละแนะนำว่าอ่าบางเทื่อ อาจจะช่วยเหลือกันได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
มีแต่ผู้ใหญ่
พี่น้องเอ้ยเนาะมันโดนพี่น้องเอ้ยอ้าวก็กำลังสิเก็บห่านบ่บัดนี้
แม่น
อ่าโดยเอาเก็บเลยก็ได้เนาะ เก็บไปนำเลยก็ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องนุ่นเป็นแบบแบบนี้แหละพี่น้องบ่แม่นห่านน้องเองเนาะ น้องก็ต้องได้มาซอยแบ่งเบา ทั้งเอาหลานพ่อแล้วก็ทั้ง เอาหลานแล้วตอนเช้าน้องวันหนึ่งเขาแล้ว เฮ็ดกินแล้วให้พ่อให้แม่ให้หลานหลังจากนั้นน้องก็ได้ลงมานี่บัดนี้พี่น้องเนาะ ลงมาตลาด กินข้าวเที่ยงอยู่นี่แล้วเก็บแล้วก็ ไปตลาดแรงต่ออีกพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาเบิ่งฝากพี่น้องเป็น กำลังใจให้ น้องนุ่นและก็ครอบครัวเพิ่นนี่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ชีวิตคนเฮาเนาะอ่าบ่มี ไผเลือกเกิดได้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่เลือกสี่สี่สู่สี่ บ่ท้อเนาะฮู้จักทำมาหากินก็คือดีพี่น้องเอ้ยเนาะ กับอีกอย่างตุชิตก็มักมักช่วยเหลือมักสนับสนุนคนที่ว่า มักทำมาหากินอะไรพี่น้องเนาะก็ถ่ายทำวิถีชีวิตของคนฮู้จักทำมาหากินก็ดีกว่าแบบว่า บางครอบครัวเนาะตุชิตสิเว้าสู่ฟัง ทุกข์แบบว่าแบบบ่มีย้อนว่า ขี้คร้านนี่ก็มันก็ มันก็บ่เป็นตาแบบว่า สนับสนุนปานใดได้พี่น้องเพราะว่าหนึ่งนี่ ห้าซอยนี่สิบ ห้าซอยสิบพันนี่กะเงินในสิบพันนั่นน่ะ เขาบ่ได้คิดว่าเขาสิเฮ็ดหยังเด้พี่น้อง เนาะเขามีแต่คิดว่าสิกินหยังสิซื้อกินหยังเนาะเขาบ่ได้คิดว่าสิเอามันไปต่อยอดเนาะ คันบางคนเขาไปซอยบางคนบางครอบครัวที่เขาแบบเออแบบอย่างตัวอย่างจังซี่พี่น้องเนาะเขาฮู้จักทำมาหากินนี่พอเขามีเงินก้อนหนึ่งนี่เขาสิคิดเลยว่าเขาเฮ็ดจังใดบ่ให้เงินส่วนนี้เบิดไปพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนั้นเนาะที่เขาถามว่าเป็นหยังตุชิตจังมาทาย น้องนุ่นเนาะก็สิความหมายก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องอธิบายให้ฟังประมาณนี้เอ้าพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวตุชิตก็สิได้ ขอโตอำลาพาจากไปเด้อพี่น้องเด้อก็ สิปล่อยให้อ่าทาง น้องนุ่นและก็ทางพี่อ้ายเพิ่นเฮ็ดเวียกไปพี่น้องเนาะ แล้วขอบคุณขอบคุณเด้อตุชิตขอบคุณขอบคุณหลายๆผู้ใหญ่หลายๆท่าน เอฟ ซี หลายๆคนที่คอยติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ น้องนุ่นและก็ครอบครัวเพิ่นเนาะหลายท่านก็ได้ฝากเงินมาช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้น้องก็ตุชิตก็ดีใจก็ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงหลายๆเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีมีความสุขหลายๆทุกคนเลยเนาะนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเบิดสุขสู่คนพี่น้องเลยฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านที่สู้ชีวิตเช่นกันเด้อพี่น้องเด้ออ่ะขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเลยสบายดี